ไปแล้วหนึ่งไปแล้วสองโอ้โห ตัวบักเอฟทั้งนั้นเลย น่าเอาไปต้มส้มมากเลยคือคือคือดูดูดู ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปกันทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการ ปลุกกบจำศีลนะครับผม ก็ ตอนนี้มีเจ้าอู๊ดนะครับผมเจ้าอู๊ดที่จำศีลไป ก็นานแล้วแหละเนี่ย หลับไปนานเลยว่าจะปลุกแล้วนะเพราะว่าฉะเชิงเทรานะ อากาศเริ่มร้อนแล้วก็เริ่มมีเมฆฝนนะครับผมแล้วก็ล่าสุดก็ฝนเริ่มรินเริ่มตกแล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะถึงเวลาปลุกแล้วแหละเพราะว่าจะปลุกมาขุนด้วยนะครับผมพวกนี้จะจำศีลอยู่จะยังไม่ตื่นแต่ว่าพวกชุดเล็กก็คือตื่นมานานแล้วแหละเนี่ยก็จะนำมา ว่ายน้ำนะครับผมปลุกเสร็จก็เดี๋ยวจะให้เขาอ่า ว่ายน้ำผ่อนคลายกันหน่อยแล้วก็ค่อยเอาไปขุนให้โตนะครับผมว่าจะเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเจ้าเบิ้มนะครับผมนี่คือพี่เบิ้มของเรานะ เป็นกบเพศผู้นะครับผม African Bullfrog เพศผู้นี่ส่วนเจ้าอู๊ดก็จะเป็นเพศเมียนะครับผมเดี๋ยววันนี้ การปลุกของเราก็นี่นะครับผม นี่ ใช้นี่เลยแมว <laughs> ไม่ใช่นะครับผมเป็นน้ำนะครับผม เดี๋ยวใช้น้ำ เทราดลงไปเลยนะกบพวกนี้นะครับผมส่วนมากนะในธรรมชาตินะเขาจำศีลประมาณเก้าเดือนได้เลยนะครับผมแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่เจ้าอู๊ดกับพี่เบิ้มจำศีลนะก็เลยอยากจะ ปลุกมาขุนก่อนนะครับผมน่าจะปีหน้าก็น่าจะปล่อยยาวแหละแต่ปีนี้ปล่อยยาวไม่น่าไหวนะครับก็กบพวกนี้จะตื่นจำศีลเวลาฝนตกเวลาที่ฝนตกน้ำโดนดินแล้วก็ซึมเข้าไปบนผิวนะผิวดินอย่างเงี้ยน้ำซึมเข้าไปบนผิวดินก็จะทำให้กบพวกนี้ตื่นนะครับผมแล้วก็ขุดออกมามาต่อสู้มาผสมพันธุ์อะไรเงี้ยเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราจะเทน้ำใส่เจ้าอู๊ดเลยละกันนะปลุกเจ้าอู๊ดเป็นตัวแรกเลยละกันนี่ เป็นไง <laughs> ยังไม่ตื่นนะ ก็ เทลงไปก่อนนะผมให้เขา ได้ความชื้นเดี๋ยวเอามาลงเอาลงมาไว้ในในบ่อดีกว่าเนี่ยตื่นนะเนี่ยอู๊ดนะ อู๊ดเริ่มตื่นนะ เออ อ่า นี่เห็นไหมพอโดนน้ำปุ๊บเขาก็จะเริ่มเริ่มลืมตาแล้ว ลืมตาดูโลกแล้ว <laughs> นี่ครับก็ไม่ยากเลยนะครับวิธีการปลูกกบนะเป็นธรรมชาตินะครับใช้ความเป็นธรรมชาตินะปลูกเขานะ พอดีว่าเจ้าอู๊ดคือหลับไปตั้งแต่ช่วงสิงหานะครับผมเดือนสิงหานะ หลับไปก็ประมาณ สามสี่ เดือนได้แล้วแหละผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วแหละ นะครับ นี่ตื่นแล้ว ทีนี้ก็ถึงคิว คิวพี่เบิ้มแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะให้พี่เบิ้มเห็นป่ะนี่คือนี่คือเสียงขู่เลยนะ ฟีดฟีด <laughs> ก็ปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ก็จะเริ่มลืมตาแล้ว อ่านี่คือพี่เบิ้มเริ่มลืมตาแล้วนะ ยังไงบ้าง นี่ส่วนอู๊ดนะครับผมส่วนเจ้าอู๊ดก็คือลืมตาเต็มที่แล้ว ตื่นเต็มที่แล้วเจ้าอู๊ดนี่เริ่มดำน้ำแล้ว เดี๋ยวจะปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งนะ ปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งค่อยลงไปว่ายน้ำกันนะครับผม อืมนี่คือตื่นแล้วนะตื่นเต็มที่แล้วทั้งอู๊ดทั้งเบิ้มนะครับผม โอ้โหน่ารักนะทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวมาเริ่มจากเจ้าอู๊ดเลยดีกว่านะ โอ้ ตัวใหญ่นะ อู๊ด เนี่ยเดี๋ยวลองเอามาเทียบกับรุ่นน้องให้ดู เห็นป่ะอู๊ดเป็นตัวเมียนะ พวกนี้เป็นตัวผู้ส่วนมากตัวผู้จะตัวตัวใหญ่กว่าตัวเมียแต่ว่าอู๊ดแค่อายุเยอะกว่า นะครับก็เลยตัวโตกว่า เจ้าอู๊ดมีลักษณะเด่นคือสีจะออกเป็นแบบทางโทนดำนะครับผม สีเข้มไปทางโทนสีดำ ว่าดูอู๊ดดิ โอ้โห ดูมัน ไม่ได้เจอน้ำนานนะครับ <laughs> อู๊ดไม่ได้เจอน้ำนานมากเลย อู๊ดหลับนานจำศีลนานเกินไปแล้ว นี่เป็นยังไงไม่ได้เจอน้ำนาน เดี๋ยว ให้พี่เบิ้มลงไปเล่นด้วยดีกว่า นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาขุนว่าจะขุนเป็นพวกหนอนนกนะครับจะให้กินหนอนนกเพราะว่าหนอนนกรู้สึกว่าจะ ดีต่อระบบขับถ่ายของกบด้วยและก็ย่อยง่ายด้วย ถือว่าเป็นการกระตุ้นเครื่องในกระตุ้นลำไส้ของกบ <laughs> ให้พร้อมในการขุนในการเจริญเติบโตของกบนะครับ ให้พี่เบิ้มไม่ว่ายน้ำเลยวะพี่เบิ้ม <laughs> พี่เบิ้มน่าจะยังไม่ตื่นเท่าไหร่โอ้โห โอ้โหนู่นนู่นนู่นไปแล้ว นี่เอารุ่นน้องไปว่ายด้วยดีกว่า นะ เดี๋ยวขออนุญาตเอารุ่นน้องพวกนี้ไปว่ายด้วยดีกว่าเดี๋ยวผมจะย้ายไปถ่ายฝั่งนู้นละ โอ้พวกนี้ฟิตอยู่พวกนี้ ไง เป็นไง เนี่ยเจออูดเบิ้มเข้าไปหมองเลย เจออูดกับเบิ้มเข้าไปนี่คือหมองเลยครับผม <laughs> อืม ชืบอ่ะอีกตัวอยู่นี่ ตัวนี้มีจุดเด่นไม่รู้ว่าเป็นรอยช้ำหรือรอยอะไรแต่ว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะ เนี่ยเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาจะมีปานดำๆตรงนี้เนี่ยเนี่ย อึ๊บบาย อือหือ สี่ทหารเสือที่บ้านนะครับผม ก็ปล่อยให้เล่นน้ำโอ้ออกมาคืออึเลยนะ พี่เบิ้มอึเลย น่าจะเป็นลักษณะของอึกบจำศีลหรือเปล่าเป็นไม่ได้เป็นเป็นแบบว่าเป็น ยังไงอะ เป็นอึน้ำนะครับผมอึเหลวออกมานะ เนี่ย ส่วนเจ้าอู๊ดก็ยังคงสภาพเดินเฮ้ย อึเหมือนกันอู๊ดก็อึเหมือนกันนี่เห็นป่ะ พ่นออกมาเนี่ย เออ นี่สวัสดีเพื่อนๆอู๊ดตื่นแล้วนะทีนี้ อู๊ดตื่นแล้วนะ วันนี้ก็น่าจะ นานนะสักชั่วโมงสองชั่วโมงเลยแหละ ว่าจะปล่อยให้เจ้าอู๊ดกับพี่เบิ้ม นะครับผมเล่นน้ำนานๆหน่อย คือทุกตัวในเนี้ยเป็นเพศผู้หมดเลยนะ เนี่ยทุกตัวในนี้คือเป็นเพศผู้หมดเลย ยกเว้นอู๊ดอู๊ดตัวเดียวที่เป็นเพศเมีย โอ้โห น่ารักมากนะครับผมนี่นี่นี่เทียบไซส์เทียบไซส์ให้ดู พอจำศีลนะครับกบพวกนี้จะหยุดในการเจริญเติบโตนะเพื่อเป็นการเก็บอาหารไว้ในตัวนะครับผม นี่ก็ฟิล์มก็เริ่มหลุดเลยนะ ฟิล์มตอนจำศีลนะครับผมเป็นใสๆเห็นป่ะ เขาจะสร้างฟิล์มออกมานะของอู๊ดหลุดละเริ่มหลุดละเริ่มลอกละ โอ้ดูมันอึดิ ไม่รู้อึพี่เบิ้มหรืออึอึเจ้าอู๊ดนะดูไม่ทันแต่ว่าเยอะมาก อืมกล้องสั่น ไม่รู้ว่าเป็นอึพี่เบิ้มหรืออึเจ้าอู๊ดนะเยอะมากเลย ก็ปล่อยให้เขาเล่นน้ำสบายๆไปก่อน เฮ้ยพี่เบิ้มเกาะเป็นหรือยังเราอะกอดเป็นหรือยัง ไหน <laughs> พี่เบิ้มต้องต้องน่าจะตัวใหญ่กว่านี้ถึงจะผสมได้นะอู๊ดก็ไม่รู้ว่าไข่หรือเปล่า เพราะว่าอ้วนมากเลยนะ ท้องตุงมากเลยนะเจ้าอู๊ดนะนู่น อู๊ดคือท้องตุงมากเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าไข่เขาน่าจะดีอ่ะ แต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ <laughs> เออโอ้โหดู ดูเมือกเมือก เมือกนี้นะครับอ่ากบสายพันธุ์นี้นะเขาจะสร้างเมือกออกมาเพื่อ คุมความชื้นในตัวในเวลาที่เขาจำศีลนะครับผม นี่ตัวเขาก็จะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ โห มันมากเลยวันนี้มันมากเลย ครับเพื่อนๆแป๊บเดียว น้ำขุ่นหมดเลยนะ ดูดิ โอ้โห อึกบ น้ำขุ่นหมดเลย เดี๋ยวทำทำอึแป๊บนึง เดี๋ยวทำฝนตกให้เขาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวทำฝนตกหน่อยดีกว่า <laughs> ฝนตกหรือเปล่าเนี่ย อืม กล้องสั่นต้องขออภัยด้วยนะครับผม ทั้งถ่ายทั้งแบบว่าคุมกบทั้งเทน้ำเงี้ยมัน <laughs> อืม พอกันแล้วหรือยังเนี่ย มา ว่ายน้ำต่อลูก โอ้ดูอึพี่เบิ้มนะครับผมอึกบ <laughs> โอ้ชิ้นใหญ่มาก โอ้โห นี่คู่รักของเราพี่เบิ้มกับเจ้าอู๊ด อึ๊บ ตอนนี้ก็ว่าจะเปลี่ยนน้ำให้กบนะครับผม เพราะว่าอึเต็มเลยนะ ทั้งอู๊ดทั้งพี่เบิ้มไปแล้วหนึ่งไปแล้วสองโอ้โห เทศกาลจับกบ โอ้โห อื้อหือตอนเย็นนะตอนเย็น ต้มสมนะต้มสมกบเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ไป <laughs> น่าเอาไปต้มส้มมากเลยคือคือคือดูดูดู โอ้แต่ละตัว ตัวบักเอฟทั้งนั้นเลยมีแต่ตัวบักเอฟทั้งนั้นเลย <laughs> อูด เฮ้ย อ่า เนี่ยพี่เบิ้มโอ้โหพี่เบิ้มท้องแข็งเลยโอ้พี่เบิ้มอึนะ ดูดิอึกบ โยนทิ้งไป พี่เบิ้มอึคือเต็มเลยโอ้ท้องท้องแข็งมากพี่เบิ้มคือเมื่อกี้ตอนเขาเบ่งอึก็คือท้องก็คือท้องพี่เบิ้มแข็งมากเลยนะ ผมจับดูผมก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยพี่เบิ้มท้องแข็ง ดูดีๆอ้าวอึหลุดเมื่อกี้ เออเป็นไปได้นะกบเรา ครับก็เดี๋ยวจะปล่อยให้น้องกบนะครับเล่นน้ำกันตามสบายเลยนะสักชั่วโมงนึงก็ได้เดี๋ยวจะรอดูน้องกบต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็อยากจะให้ผมทำคอนเทนต์อะไรอยากจะให้ผมเลี้ยงสัตว์อะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าจัดให้ได้เดี๋ยวผมจัดให้แจ่มๆเลยนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ